สวัสดีครับ สวัสดีพี่ผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1088 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนไปโทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวครับพี่ๆ 0962594093 ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้เลยนะพี่น้องหรือพี่ๆสะดวก QR code ก็นี่เลยครับพี่ๆครับสแกน QR code ที่นี่ได้เลยครับพี่ๆครับนี่ QR code นี้ครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องสแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูน้องพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับพระประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับ39รายการ วันนี้พิเศษครับพี่ครับมีพระกล่องมาด้วยนะพี่เนาะพี่ๆบอกว่าโอ้โหพระกล่องหายไปนานเลยจริงๆครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เหมาพระกล่องมาเลยครับพี่ๆช่วงหลังๆมาเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยครับพี่ๆครับนานๆจะได้เจอบ้านที่เขาเก็บพระกล่องครับพี่ๆก็ถ้ามีมาก็น้องก็จะนำมาแบ่งปันเสมอๆนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจครับพี่ๆครับแล้วก็พี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนก็คือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะและก่อนจะเริ่มต้นรับชมวันนี้ครับพี่ๆครับรบกวนจริงๆครับพี่ๆรบกวนอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับนี่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับพี่ๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยนะพี่เนาะมีขอแค่นั้นเองครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับพี่ๆแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพี่ๆครับเย็นๆวันศุกร์วันเย็นๆวันพุธแบบนี้ครับพี่ๆครับวันพุธส่งท้ายเดือนเมษายนพี่ๆเอาแบ่งปันในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับน้องขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงครับพี่ๆครับนี่เลยขออนุญาตขยับกล้องเพื่อความง่ายในการรับชมนะครับพี่ๆครับแล้วเรามาเริ่มกันที่รายการที่1ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆวัดบางนาปทุมธานีแบบนี้ปี2522ครุฑหลวงพ่อเสงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับพี่ๆครับมาพร้อมกล่องแบบนี้ขออภัยนะครับพี่ๆครับขออนุญาตนะพี่น้องดึงออกมาให้ดูดีกว่าพี่ๆโอ้โห นอนกล่องครับพี่ครับนอนกล่องพี่ๆค่อนข้างดึงออกยากนิดนะพี่นะเดี๋ยวนะพี่ๆโอเคได้แล้วครับพี่ครับต้องงัดโฟมน้ำออกมาครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเสงวัดบางนาจังหวัดปทุมธานีปี2522แบบนี้ครับพี่ครับนี่ครุฑหลวงพ่อเสงแบบนี้กล่องเดิมๆครับพี่ครับต้องบอกว่ากล่องเดิมๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอา300บาท ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเนี่ยพระกล่องเดิมๆพี่ๆครับโอ้โหยากเหลือเกินนะพี่อ่ะโอเคแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300นะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆอนุสรณ์100 ปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้ครับพี่ครับปี2515วัดระฆังโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อย่างนี้เลยครับพี่ครับอย่างนี้เลยสวยงามครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆค่อนข้างที่จะติดกล่องนิดนึงนะครับพี่ๆครับแบบนี้นี่หลังปั๊มตาวัดแบบนี้ครับปั๊มจันแดงแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับครับสวยงามดีพระสมเด็จวัดระฆัง100เท่าไหร่นะพี่นะ100 ปีครับพี่ครับ100 ปีวัดระฆังแบบนี้สวยๆครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีแบบนี้มวลสารอัดเต็มเลยครับพี่ครับก้อนมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับที่สำคัญไม่แพงเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรายการที่3พี่ๆครับแบบนี้โอ้โหรุ่นนี้น่าใช้ครับพี่ๆครับฟ้าคำรณพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงินพุทธโชติรุ่นฟ้าคำรณแบบนี้ครับพี่ครับวัดคงคาราม ตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรปี2534ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ฟ้าคำรณต่อโค้ดนะครับพี่ครับดูพี่ๆต่อโค้ดแบบนี้เงิน34ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะตามปีพศครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแล้วก็อุคว่ำแบบนี้ครับพี่ครับอุคว่ำแบบนี้หลวงพ่อเงินฟ้าคำรณครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆรุ่นฟ้าคำรณกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับกล่องเดิมๆบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้ต่อโค้ดครับแบบนี้เงิน34แบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีที่สำคัญไม่ได้แพงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหนุมานนี่เลยพี่ๆครับหนุมาน500แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆนี่เลยครับปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้ปี2518พี่ๆครับนี่เนื้ออัปปาก้านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆครับนี่ต่อโค้ดหมายเลข3พี่ๆครับต่อโค้ดหมายเลข3แบบนี้ครับพี่ๆใต้ฐานต่อโค้ดหมายเลข3แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีหลวงจะเป็นหนุมานครับหนุมานแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆหนุมานหลวงปู่ทิมสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆยังดูพระสังฆจายกรุวัดขวางแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เขาอ่านว่าเขาบอกว่าเป็นพิมพ์พุงป่องนะพี่เนาะพิมพ์พุงป่องแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสังฆจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางแบบนี้ครับพี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆกล่องเดิมๆใต้ฐานต่อโค้ดตัวนะครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหสวยมากๆครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆกรุวัดขวางมาพร้อมกล่องแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางต่อโค้ดตัวนะที่ใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพูนนะพี่น้องเหรียญหลวงพ่อพูนเหรียญจดน้ำครับพี่ๆครับหลวงพ่อของเรารุ่นหลวงพ่อของเราแบบนี้ครับพี่ครับหนึ่งอนุสรณ์100 วันท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณพรุน แบบนี้ครับวัดไผ่ล้อมนี่จังหวัดนครปฐมแบบนี้ครับพี่ครับปี 2548 แบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยนะครับพี่ๆครับเหรียญหยดน้ำแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหยดน้ำแบบนี้สวยงามดีนะครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีเจ้าคุณภูนแบบนี้ครับพี่ครับนี่เจ้าคุณภูนแบบนี้วัดไผ่ล้อมนะครับพี่ครับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมสวยงามดีเหรียญหยดน้ำหรือคล้ายๆจะเป็นเหรียญแบบคล้ายๆเหรียญพระยศนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆสวยงดงามดีมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้พี่ลองดูผิวโอ้โหผิวบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูเนี่ยหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิงเก่าๆสวยงามดีชอบเนื้อแบบนี้ครับพี่ๆครับชอบเนื้อแบบนี้แล้วหลังปิ้นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โดนใจเลยครับพี่ครับแบบนี้ด้วยเนาะคล้ายๆรอยงัดนะครับพี่ครับคล้ายๆรอยเอามืองัดออกจากบล็อกแบบนี้พี่ๆแล้วดูเนื้อหาเป็นไงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆแล้วสวยงามดีน่าใช้มากๆเลยครับพี่ๆครับน่าใช้ดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีแล้วสวยงามดีพระเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพิมพ์พระรอดนะครับพี่ๆครับพิมพ์พระรอดแบบนี้ครับพี่ๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยเก่าๆสวยงามดีองค์เล็กๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ว่าน97แบบนี้พี่ๆพิมพ์พระรอดสวยๆพี่ๆลองดูนี่เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแห้งๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าแห้งๆสวยงามดีแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระสมเด็จพี่ๆรายการที่9พระสมเด็จครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยงามดีเนื้อนี่ผมบอกได้เลยว่าหนึบแน่นและคลาสสิกดีครับพี่ครับหนึบแน่นและคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูด้วยเนาะเนื้อหาเก่าๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆน่าใช้ดีแบบนี้ที่สำคัญราคาเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่จะเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับพี่ครับพระขุนแผนเคลือบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยขุนแผนเคลือบเก่าๆคลาสสิกดีเลี่ยมพลาสติกครับพี่ครับเลี่ยมกันน้ำเนาะพี่เนาะเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ใส่กรอบให้อย่างเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมกันน้ำแล้วใส่กรอบให้อย่างเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่11พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับสมเด็จเจ้าเรือพี่ๆครับแบบนี้สมเด็จเรือแจวหรือสมเด็จเจ้าเรือนะครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ครับดูเนื้อหาชอบไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีครับพี่ครับมีตลับปุ๊กให้1ใบพี่ๆมีตลับปุ๊กให้1ใบแล้วดูเนื้อหาผมชอบมากๆครับองค์นี้พี่ๆเห็นนะครับก้อนจุดขาวๆนี้น่าจะเป็นมวลสารนะพี่เนาะมวลสารอื่นๆอย่างนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆพระสมเด็จเรือแจวหรือสมเด็จแจวเรือแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่12ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระผงสุพรรณองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าองค์นี้ค่อนข้างสวยเลยครับพี่ๆครับดูเนาะพี่เนาะแบบเนี้ยนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีพี่ลองดูตามซอกตามมุมเห็นไหมครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าโดนใจไหมครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามโดนใจเหมือนจะเป็นคราบกรุเนาะพี่เนาะคราบกรุแบบแผ่นบางๆเคลือบอยู่ที่องค์พระแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีหลังลายนิ้วมือแบบนี้ที่สำคัญไม่ได้แพงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยตลับปุ๊ก1ใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท ไม่แพงครับพี่ครับแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับลองดูดูพี่เนาะสวยๆราคาดีๆไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่13ครับพี่ครับแบบนี้พระกำแพงซุ้มกอพี่ๆกรุทุ่งเศรษฐีองค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆจุดแดงๆนี่คือว่านมะขามนะครับพี่ครับว่านมะขามพี่ๆแล้วเขาจะมีผสมว่านมะขามแล้วก็เป็นก้อนกรวดน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยเก่าดีสวยงามดีแล้วพี่ลองดูในซอกแขนลึกสุดใจแบบนี้ครับพี่ครับในซอกแขนลึกสุดใจแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หนาปึ๊กเลยพี่ๆครับหนาปึ๊กเลยแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะนี่จุดแดงๆนี่คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ว่านมะขามนะครับพี่ว่านมะขามแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีเอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระลีลาแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆลีลาเม็ดขนุนครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่สวยไหมครับพี่ครับผมชอบนะพี่นะองค์นี้เนื้อหาที่ต้องบอกว่าจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าจัดจ้านดีแล้วแก่มวลสารครับพี่ๆครับจุดๆแดงๆแบบนี้คือว่านมะขามพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อละเอียดสวยครับพี่ครับแบบนี้มีเม็ดกรวดเม็ดแร่ครับพี่ๆนี่ผสมครบเลยครับพี่ๆแบบนี้โอ้โหชอบมากยิ่งด้านหลังยิ่งโดนใจครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วปาวโรแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีต่อโค้ดพอพึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับพอพึ่งแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆนี่ในตายังดูคมชัดดีอยู่นะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีหลวงปู่แพ้วปาวโรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เหรียญปลอดภัยเหรียญใบขี้เหล็กแบบนี้ครับพี่ครับวัดกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนี่ครับปี2547แบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆเรียบพลาสติกมาให้พี่ๆเรียบร้อยแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้นะพี่น้องเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อม่วงพี่ๆครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่ทองแดงกระไหลทองพี่น้องทองแดงกระไหลทองแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีห่วงเขาเรียกว่าพี่นะข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับที่ระลึกพระอุปัชฌาย์วัดบ้านทวนแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองสวยงามดีข้างกระบอกห่วงเชื่อมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีเอาไป400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่17พี่ๆนี่เลยหลวงพ่อแช่มครับพี่ครับหลวงพ่อแช่มแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อแช่มครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่นะหลวงพ่อฉุยพี่ครับขออภัยหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามพี่ครับแบบนี้ขออภัยครับพี่ครับผมก็ยังงงอยู่หลวงพ่อแช่มแช่มไหนนะเอ๊ะผมเบอร์ไปเฉยเลยครับพี่ครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ทองแดงเก่าๆสวยงามดีข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนี่รอยห่วงเชื่อม เดิมๆแบบนี้คลาสสิกดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้นี่ต้องพกไว้ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งความร่ำรวยเอ๊ะใช่ไหมครับพี่ๆครับเขาออกวันที่2หรือเปล่าพี่ๆน่าจะออกวันที่2แล้วพี่น้องขออภัยครับพี่ๆครับลืมครับพี่ๆครับวันที่1เป็นวันแรงงานนะพี่ๆครับวันพรุ่งนี้วันหยุดด้วยโอ้โหดูมารับชมกันนะพี่นะพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่น้องวันนี้นี่เลยพี่ๆนี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญมหาราบครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเหรียญมหาราบปี16ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีพี่ลองดูหนาปึ๊กเลยนะพี่นะเหรียญหนาปึ๊กเลยพี่ๆไม่ใช่เหรียญบางนะพี่นะเหรียญหนาปึ๊กเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ครับดูตัวตัดแบบนี้พี่ๆนี่โอ้โหดูเห็นตัวตัดแบบนี้ครับพี่ครับตัดขาดแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยๆเลยพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ครับแบบนี้เหรียญมหาราบปี16สวยๆเนื้อทองแดงคลาสสิกดีบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญใบโพหรือว่าเหรียญคุณปู่ครับแบบนี้พี่ๆเขาก็ว่ากันว่าเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทยนะครับพี่ๆครับเขาว่าอย่างนั้นนะพี่นะอันนี้น้องไม่มั่นใจพี่ๆแต่ว่าตามที่เขาพูดกันแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญพระพุทธชินสีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ในงานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปแบบนี้ปี2440เขาบอกว่าเป็นเหรียญเสด็จปู่พี่ครับแบบนี้เหรียญคุณปู่บอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของประเทศไทยเหรียญพระพุทธองค์เหรียญแรกของประเทศไทยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับ เนื้อทองแดงรมดำพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระพุทธชินสีแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆงานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปปี2440เป็นเหรียญใบโพสวยๆเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่20พี่ๆหลวงพ่อรำวัดกลางครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆเนื้อทองแดงแบบนี้ครับบ้านๆเดิมๆพี่ๆเหรียญเสมาหลวงพ่อรำแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อรำวัดกลางสวยงามดีครับพี่ครับ2499แบบนี้ครับพี่ๆยุคอันธพาลของเมืองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูดูไปน้องหลังยันครับพี่ครับดูโดยรวมผมว่ายังดูหลังยันเนี่ยยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เสมาเนื้อทองแดงสวยมากๆครับพี่ๆครับห่วงหูเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินปี15ครับพี่ๆครับนี่ทองแดงกระไหลทององค์นี้สวยมากๆพี่ๆครับไม่อยากให้พลาดองค์นี้ครับพี่ๆปี15นะครับพี่ครับแบบนี้ปี15เหรียญรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งรุ่นเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแบบนี้สวยๆนะครับพี่ๆครับระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับพี่ๆครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แบบนี้หรือว่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองพี่ๆครับปี15สวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีนี่ไข่ปลายังเป็นเม็ดกลมๆแบบเด้งๆแบบนี้นะครับพี่ครับนี่จุดไข่ปลากลมๆเด้งๆแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพี่ๆครับหลวงพ่อเงินแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่ 22 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญกนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่เชียมพีแบบนี้ครับพี่ๆครับดูจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่น้องดูจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆครับแบบนี้หลังพันยศครับพี่ๆวัดประดู่เชียมพีกรุงเทพมหานครแบบนี้อายุ 89 ปีนี่ครับเป็นปี2510อะไรพี่18เนาะพี่น้องแบบนี้เนื้ออัปปาก้าพี่ๆครับเนื้ออัปปาก้าข้างหน้าโรงยาแบบนี้สีน้ำเงินสวยสดงดงามดีครับพี่ๆครับพระสังวรวิมลหรือหลวงปู่โต๊ะแบบนี้สวยงามดีเลี่ยมเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่ 23 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระพุทธชินราชใบเสมาครับแบบนี้องค์นี้จะเป็นฐานสูงนะครับพี่ๆครับคาบกรุเกาะแบบนี้เลยครับพี่ๆคาบกรุเกาะติดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้กรุวัดใหญ่หรือว่ากรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแบบนี้ครับพี่ครับจังหวัดพิษณุโลกพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ดีเลยพี่ๆครับหลังแบบนี้พี่ๆโอ้โหดูเกาะติดกันแบบนี้เลยพี่ๆเก่ากึกเลยน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่ากึกเลยน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ครับเนื้อชินแบบนี้สวยๆครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชใบเสมาองค์นี้จะเป็นฐานสูงเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 24 พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับนี้เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงเก่าดีและสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ห่วงเชื่อมเก่าๆครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หลังยันจมแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันจมแบบนี้นะครับพี่ๆยันเถาะแบบนี้ด้านล่างเขียนว่าณชาลิตินะครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเจ้าสัวแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเตารีดปี 05 สวยมากๆครับพี่ครับองค์นี้แล้วมีคราบขี้เบ้าเดิมๆเขาเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ด้วยพี่เนาะดูพี่ๆคราบขี้เบ้าคราบดินไทยเกาะเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่ๆครับแบบนี้ปี 05 สวยมากๆครับพี่ๆครับจมูกโด่งๆสวยงามดีดูเนื้อหาครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีปี 05หล่อโบราณปี 05 แบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่ทวดพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับแบบนี้สวยงามและน่าใช้ดีครับพี่ครับสวยงามและน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่ 26 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าดูความเก่าก่อนพี่ๆให้ดูความเก่าก่อนครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นความเก่าแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าโดนอกโดนใจครับพี่ๆครับดูรอยจานพี่ๆโอ้โหดูสุดยอดของความคลาสสิกเลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆคนโบราณนะพี่ๆเนาะผมเคยได้รับฟังมาครับพี่ๆครับเขาชอบเนื้อตะกั่วเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่อ่อนเวลาสวดจะเข้าไปในเนื้อง่ายครับพี่ครับแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพี่ๆครับแต่จริงๆผมว่าก็เหมือนกันนะพี่เนาะ <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลครับพี่ครับไม่ว่ากันครับพี่ๆครับนี่เขาบอกกันว่าอย่างนั้นนะพี่นะเราก็รับฟังไว้ครับพี่ๆครับอย่างนี้พี่เนาะก็เป็นเนื้อเขาบอกว่าเนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่อ่อนเวลาสวดปุ๊บ อะไรนะพี่น้ำมนต์คาถาจะเข้าไปอยู่ในเนื้อแบบนี้ครับพี่ๆครับพุทธคุณจะเข้าไปอยู่ในเนื้อง่ายแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเขาชอบเป็นเนื้อตะกั่วกันเมื่อก่อนกันนะครับพี่ๆแล้วก็ชอบใช้ให้ติดเนื้อติดหนังเพราะว่าเขาบอกพุทธคุณจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อในหนังคุ้มครองตัวแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่27พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับนี่รูปหล่อละองค์หลวงพ่อจงนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควรแบบนี้แต่โดยรวมผมว่ายังดูน่าใช้ดีและเขาตอกโค้ดไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ตอกครับตอกชื่อหลวงพ่อไว้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อจงแบบนี้นะครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่28พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับเหรียญฉลุนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกน่าใช้ดีจมูกอาจจะแบนๆนิดนึงนะพี่เนาะจมูกอาจจะแบนๆนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้แต่โดยรวมผมว่ายังดูสวยงามและน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับนี่เลยมงคลเกษม81ครับพี่ๆครับมงคลเกษม81แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีน่าใช้ดีต่อโค้ดคำว่าเกษมแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ปี2535ครับพี่ๆครับครูบาเจ้าเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเป็นกระไหล่ทองครับพี่ครับองค์นี้สวยงามดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่29พี่ๆลองดูนี่เลยเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ช่วงนี้หลวงพ่อเงินหาได้ค่อนข้างยากครับพี่ๆครับหายากจริงๆครับพี่ๆหลวงพ่อเงินช่วงนี้นะพี่เนาะพี่ๆบอกว่ามีอีกไหมขอเลยโอ้โหหาไม่ได้เลยครับพี่ๆครับหาไม่ได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินนะครับพี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเดี๋ยวพี่น้องแบบเนี้ยหลวงพ่อเงินเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่30ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับเดี๋ยวนี้ศิษย์หลวงพ่อเดิมเลยนะครับพี่ครับศิษย์หลวงพ่อเดิมเลยครับพี่ครับศิษย์ที่ยังทันหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้เขาว่ากันว่าหลวงพ่อกันนะครับพี่ครับขี่ม้าไปพร้อมกับหลวงพ่อเดิมขี่ม้าขี่ช้างไปกับพร้อมกับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมขี่ช้างหลวงพ่อกันขี่ม้าตามครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแคล้วคลาดแบบนี้ครับพี่ครับนี่จังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะศิษย์หลวงพ่อเดิมเลยพี่ๆแบบนี้รูปหล่อละองค์หลวงพ่อกันครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้กันไหมครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความเดิมได้ความบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ศิษย์หลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่เนาะลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่31ครับพี่ๆนี่เลยพี่น่าใช้อีกหนึ่งองค์ครับพี่ๆครับผมว่าน่าใช้ดีนะพี่นะหลวงพ่อทองสุขครับพี่ๆครับแบบนี้ผมว่า เขาว่าอะไรนะพี่นะเหรียญก็หายากรูปหล่อก็หายากครับพี่ครับแบบนี้ขอถือว่าหายากจริงๆครับพี่ครับเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปเลยครับพี่ครับหลวงพ่อทองสุขหรือว่าหลวงพ่อพระครูทองสุขอินทโชโตวัดตโนดหลวงนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเก่าๆและสวยงามดีเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจริงๆและสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆนี่ดูนะพี่นะแบบนี้โอ้โหดูรอยตะเข็บตะไบพี่ๆครับแบบนี้น่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองสุขครับพี่ครับหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆและสวยงามดีหลวงพ่อทองสุขครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองสุขแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านไหนชอบเอา300 บาท เก่าจริงๆและสวยจริงๆราคาเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ครับส่งท้ายเดือนเมษาครับพี่ๆครับโอ้โหดูวันนี้วันสุดท้ายของเดือนเมษาแล้วครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็วันที่1พฤษภาคมนะพี่น้องก็จะขึ้นเดือน5กันแล้วครับพี่ๆครับเผลอแป๊บเดียวนะพี่เนาะสงกรานต์ผ่านไปเดี๋ยวขึ้นแป๊บเดียวขึ้นไปกลางเดือนอีกแล้วครับพี่ๆไอ้เข้าไปกลางปีอีกแล้วครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่32พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับปรุหนังครับพี่ๆครับปรุหนังแบบนี้สวยนะครับพี่ครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับปรุหนังแบบนี้สวยครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหผมชอบศิลปะนะครับพี่ๆความสวยงามความอ่อนช้อยครับพี่แบบนี้แล้วดูพี่ๆดูครับกรุเก่าๆเขาเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆความเข้มขลังนี่มาเต็มๆครับพี่ๆครับแบบนี้สวยจริงๆปรุหนังแบบนี้ครับพี่ๆครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้นะพี่เนาะเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่33พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยสายเครื่องรางแล้วครับพี่ๆครับเถอะแป๊บเดียวถึงสายเครื่องรางกันแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยนะพี่นะแบบนี้สายเครื่องรางไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับสายเครื่องรางไม่ควรพลาดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยๆน่าใช้ดีครับพี่ครับสวยๆน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่อันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากนะพี่น้องหน้ากากพานบุญพี่ครับแบบนี้พี่ๆหน้ากากพานบุญแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เสน่ห์เมตตามหานิยมโภคทรัพย์ดีนักแลเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะหน้ากากพานบุญแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ชอบพี่ๆครับเห็นแล้วชอบครับพี่ครับแบบนี้นี่เลยหน้าทองคำครับพี่ครับนี่หน้าทองนี่เขาจะเป็นทาสีนะพี่นะทาสีแบบนี้ครับพี่ครับลองดูครับพี่ๆทาสีเฉยๆนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่หน้ากากพานบุญนะพี่น้องแบบนี้สีทองแบบนี้ครับพี่สวยดีด้านหลังจะเป็นการรอยเป็นรอยจานหมึกครับพี่ครับแล้วเป็นตะกรุดหนึ่งดอกแล้วก็อุดด้วยอะไรพี่ๆแบบเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเม็ดอะไรที่อย่างพี่ครับเม็ดสีเม็ดแดงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะแบบเนี้ยลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยมีรอยจานแล้วก็มีตะกรุดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็นพระเนื้อผงนะพี่น้องพี่ๆเนาะทาด้วยสีทองแล้วก็ทาแล้วก็แต่งเติมใบหน้าให้ดูสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้โภคทรัพย์เมตตาดีนักแลเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับพี่ๆครับหน้ากากพานบุญแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆถักด้วยเชือกพี่ๆไม่ทราบที่ครับพี่ครับแบบนี้ไม่ทราบที่ได้เลยครับพี่ๆครับนี่แต่ว่าเก่าจริงๆพี่ๆชอบความเก่าเริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นที่ชอบความเก่าแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะพระปิดตาลงรักถักเชือกแล้วดูพี่ๆครับแบบนี้น่าจะจุ่มแบบจุ่มสุดตัวเลยครับพี่ครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแล้วก็มีการปิดทองแต่ว่าปิดทองนะครับพี่ครับเริ่มจางหายออกไปนะครับพี่ครับเพราะว่าโดนสัมผัสก็จะหายไปนะครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องสวยดีคลาสสิกดีแบบนี้เอาไป400 บาท แบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆไม่แพงครับพี่ๆครับไม่แพงเลยพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ครับแบบเนี้ยแหวนหลวงพ่อเดิมพี่ครับแหวนหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้ออัปผมดูน่าจะเป็นอัปปาก้านะพี่นะผมดูน่าจะเป็นอัปปาก้านะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆน่าจะเป็นอัปปาก้าแล้วก็ลงยาลายธงชาติแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆลองดูนะพี่เนาะต้องใส่นิ้วนางนะพี่นะเนี่ยค่อนข้างเล็กนะพี่นะผมว่าดูน่าจะประมาณไซส์7ไซส์8โดยประมาณนั้นเองครับพี่ๆครับนี่ใส่นิ้วนางยังดูครับเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่นะพี่เนาะหน้ากาก ลงยาลายธงชาติแบบนี้ครับดูเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติแบบนี้หลวงพ่อเดิมเอา300 บาท รายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆบอกว่าโอ้โหมีเมื่อไหร่บอกด้วยอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่นะนี่เลยพี่ครับแบบนี้นะพี่นะสวยดีพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ครับได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เลยนะพี่นะพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตคด2องค์ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตคด2องค์แล้วก็เป็นพระพิจิตรเขี้ยวงู1องค์ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยได้มาบ้านๆแบบนี้ครับมาเป็นชุดเดียวกันเลยพี่ๆได้มาชุดแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆครับสวยงามดีอยากให้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีองค์เล็กๆนี่คือเขี้ยวงูนะครับพี่ๆครับองค์เล็กๆนี่คือเขี้ยวงูระวังอย่างเดียวครับพี่ครับระวังร่วงหายที่น้องแบบต้องใส่กล่องไว้ให้เขาเพราะว่าถ้าเกิดทำร่วงไปเนี่ยพี่ๆเดี๋ยวจะกลัวหาไม่เจอนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ครับพระพิจิตรเขี้ยวเกตคด2องค์แล้วก็จะเป็นเขี้ยวงู1องค์นะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับแบบนี้ชุดนี้โอ้โห3องค์เอา300บาท เนี่ยเป็นไงพี่คุ้มไหมครับพี่ๆครับแบบเนี้ยตกเฉลี่ยองค์ละ100พี่ๆไม่แพงครับพี่ครับแบบนี้หาไม่ได้แล้วพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เอาแค่300บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่37ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระปิดตาพิมพ์ปั้นมือแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาพิมพ์ปั้นมือแบบนี้ครับพี่ๆลองดูสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ครับสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาพิมพ์ปั้นมือได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้อย่างนี้เลยครับพี่ๆครับพิมพ์ปั้นมือหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ที่สำคัญพี่ครับไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆไม่ได้แพงเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆครับเอาไป400 บาทนี่เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระจะเป็นเขาเรียกว่าองค์คตนะพี่นะองค์คตแบบนี้ครับแบบหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบพี่ๆเป็นไม้แกะนะครับพี่ๆครับเป็นไม้แกะแบบนี้แล้วเหมือนผมดูเขาจะเหมือนจะเป็นการแบบทารักหรือเปล่าพี่ครับทารักบางๆหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้เพื่อรักษาไม้นะพี่น้องเพื่อรักษาไม้แบบนี้ครับพี่ๆเหมือนจะเป็นการทารักบางๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่มีรอยจานนะพี่นะรอยจานอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับสวยดีพี่ๆลองดูได้เลยหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบแบบนี้รอยจานตัวณด้านใต้ฐานครับพี่ครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่องค์คตแบบนี้สวยงามดีเหมือนจะเป็นการทาลักบางๆนะพี่น้องแบบนี้สวยดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่39รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นมีดหมอแบบนี้ครับมีดหมอแบบนี้ไซส์ปากกานะครับพี่ๆครับมีดหมอไซส์ปากกาจะเป็นหลวงพ่อกลวยครับเป็นหลวงพ่อกลวยชุดตินทโรพี่ๆแต่ว่าต้องบอกก่อนนะพี่นะด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับพี่ๆด้ามกระดูกฝักกระดูกครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูดิไซส์ปากกาอยู่ที่ประมาณ5นิ้วครับพี่ครับไซส์ปากกาอยู่ที่ประมาณ5นิ้วแบบนี้นี่คือไซส์มาตรฐานของไซส์ปากกานะพี่เนาะที่เขาเรียกว่าไซส์ปากกาก็เพราะว่าเนี่ยบางรุ่นเขาจะมีการเหน็บแบบนี้ครับพี่ครับเป็นที่เหน็บกระเป๋าแบบนี้นะพี่เนาะสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆนี่อันนี้จะเป็นใบ ใบแบบเขาเรียกว่าใบเงาเงาใบขาวๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูแลง่ายหน่อยครับพี่ๆแบบเนี้ยดูแลง่ายหน่อยครับพี่ๆแต่ว่าก็ต้องหมั่นทาน้ำมันไว้นิดนึงนะครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะป้องกันการเกิดสนิมครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าใบอย่างเงี้ยไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ครับพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้สวยงามดีหลวงพ่อกันแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกก่อนว่าเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับพี่ๆด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆใบ2นิ้วครึ่งนะพี่น้องใบ2นิ้วครึ่งความยาวโดยรวม5นิ้วแบบนี้สวยงามดีแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับเป็นกระดูกนะพี่นะนี่เป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยสวยดีครับสวยงามดีหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเอ้ยหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีตอกลายแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตอกลายแบบนี้เลยสวยๆน่าใช้ดีแบบนี้เอาไป400บาท ราคาแบบนี้ไม่ได้แพงเอาแค่400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ สรุปกันได้ว่าราคาแบ่งปันวันนี้ครับพี่ๆครับ300 400ผมไม่มั่นใจว่ามี500หรือเปล่านะพี่นะเหมือนจะไม่มีนะพี่น้องเหมือนจะไม่มี500นะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับไม่มี500ครับพี่ครับไม่มี500เลยครับพี่ๆมี2ช่วงราคาเอามาแบ่งปันในยามเย็นๆวันพุธแบบนี้วันพุธส่งท้ายเดือนเมษายนครับพี่ๆครับนี่เลย2ช่วงราคา300กับ400บาทพี่ๆชอบรายการไหนจัดไปเลยครับพี่ครับดูได้เลยนะพี่น้องชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับดูเพราะวันนี้นะพี่น้องขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆครับขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้โอ้โหดูพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่นะก็ขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขครับพี่ๆครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้เราต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ